สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็เป็นแนวทางคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานลาวพัฒนากับฮานอยสลับกัน แต่ว่า <laughs> ข่อย นอนเมื่อวานฝันกลางเว็นเนาะ เป็นบ่ เลขฝันเมื่อวานใน 930 ติ มันก็ออกจนได้ว่าฝันเห็นประตูโขง เป็นสามเหลี่ยม ประตูก็เป็นเก้าแล้วเนาะ เป็นสามเหลี่ยม มันก็ 9339 แล้วมีกลมๆ ในกลางเป็นศูนย์ บัดนี้เพิ่นว่า โอ้ย บ่คิดว่าลาวพัฒนาจะออก 00 มื้อนี้ฝันตัวเดียว ฝันมาตัวเดียว เป็นโตเลยเด้มื้อนี้ บัดทีนี้นอนฝันเมื่อวานกลางเว็นเอาลงคลิปไปแล้ว นอนฝัน ฝันว่าเขามาบอก 61.00000 พะนะ ป๊าด อีหยังก็ว่าเป็น 61.00 พะนะ จังได๋จังว่าออก 00 ลาวข่อยก็งึดคือกันล่ะว่า ข่อยบ่คิดว่าลาวสิออก 00 ได้ ข่อยคิดว่าสิไปออกฮานอยหรอว่า 00 มาออก 00 เนาะ ไปออกลาวเสยเลย 61.0000 พะนะ มื้อแรก 61 มื้อนี้สิให้มื้อนี้ได้ 61 พอฝันเมื่อวานกลางเว็นนะ ลงคลิปไปแล้วฝันกลางเว็น นอนกับหลานหลับสะดุ้งตื่นว่า 610000 พะนะ 61.0000 พะนะ เมื่อแล้วมันจะออก 61 อะเนาะ ดอมเนาะ แม่นบ่ ถ้าเอดิ ถ้าเอดิ
จ๊ะเอ
เอ๊ะ สวัสดีครับ จ๊ะเอไหม เนาะ วันแรกจะออก 610000 น่ะเนาะ อันนี้ฝันกลางเว็น
ค่ะ
แต่บ่เคยฝันได้ตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ
ออกไปต่อ ฝันเลขตัวเดียวโคโลเมื่อคืน ฝันเลขตัวเดียวโคโล บ่มีเวลาคำนวณสูตรเลยมื้อนี้พี่น้อง ให้แต่เลขฝันก็พอแล้วเนาะ ก็เลขตัวเก่าเมื่อวานนี่ เลขตัวเก่าเมื่อวานที่บ่ทันออกเด้อ 767 263 ข่อยก็ไปเอารอบ มันข่อยก็ไปถืกรอบดึก ข่อยว่าจังได๋มันก็ออกว่าเลขตัวนี้ ข่อยก็ไปเสี่ยงรอบดึก ข่อยก็ถืกรอบดึก เมื่อเมียผู้ลงไปเรียนหลานนอนแล้วยังค่อยมาจิ้ม เอาตัวเก่า เอาตัวนั้น ว่ามากหลายตัวนั้น 263 ติ ฝันคัก ฝันมื้อใด มื้อ 293 แต่จะเอ๋ที่ลูก มันจะเอ๋ยัง กิโล กิโลจ้า กิโลกับยายสองคนน่ะ สวัสดีครับดิ สวัสดีครับ กิโลยัง เสียเอานอนนี่ เสียเอานอนนี่ บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเลย ว่านี่ก็หมานอยู่ของบ่หลาย ลาวพัฒนาสลับกันจนได้ ข่อยคิดแล้วว่าตัวเด่น ตัวเด่นที่ได้เมื่อวานนี้มี 27 มีอะไร ข่อยว่าคิดใส่น้อยบ่เดียว วันนี้ถูกไหม ยิ้มหวานดิ ถ้าถูกยิ้มหวานดิ ยิ้มหวานไหม ถูกยิ้มหวาน อ่ะ ชี้ 9
67
67 โอ้ โอ้ 67 เออ 67 ตัวเมื่อวานแหละเนาะ ตัวไหนน่ะล่ะ ตัวไหนนะกากาตัวไหนนะ ไหนมาให้ยายดูกากาดิ ไหนดูมาดูกากาให้ยาย อะไรตัวน้องพี่น้อง ตัวบอกว่านี่67 767มันต้องออกอ่ะเดี๋ยวมันก็ออก293โอ้ย263 263เขาสินำไว้อยู่เดี๋ยวเพราะว่าหยังเพราะว่ามันหมู่บ้านก็ถือรอบเอาไปซื้อรอบดึกถือออก63อยู่ รอบ4 ทุ่มเดียวร้านรับแล้วก็เลยเลขตัวนี้มันต้องออกว่ะ ก็เลยไม่จิ้ม ถืออีหลี ไม่จิ้มตอนดึก ก็ มื้อนี้เอาบ่มีเวลาคำนวณให้เลยเด้อแต่เลขฝันก็พอมันบ่หลายตัวเนาะ เลขฝันตอนนึงเว้นหมู่บ้านนี่61เอาหนึ่งขึ้นนี่738สำนั้น ว่ามีคำนวณเลขให้เลยแล้วร้านกดให้980สำนั้นล่ะเลขสำนี้ล่ะ ก็ลองวัดดวงวัดดวงวัดดวง ขอให้ปังขอให้หมาน ว่าได้คำนวณหรือไม่ได้คำนวณ ไม่ได้คำนวณถ้าคำนวณแล้วมันมาเข้ามาหลายตัว เอาเลขฝันก็พอเนาะ ขอให้เลขฝันก็พอเนาะตัวเดียวนี่เนาะ เลขฝันก็พอตัวเดียวผมไม่มีเวลาคำนวณเลย ค่าคนหน่อย ไหนสวัสดีครับยิ้มหวานดิยิ้มหวานดิ ฝันหกใจ หวานยิ้มหวานยิ้มหวาน หวานหวานนะ มันหวานนะมันหวานนะพี่น้องนะฝัน738มันขึ้นตัวเดียว สำนันละฝัน มันนี่มันค่อยเบิ่งเด้อว่าจะไปรวบรวมไปรัฐบาลไทยได้บ่เนี่ย เอาตัวฝันแต่ละฝันแต่ละฝันแต่ละมือแต่ละมือมาเขียนไว้เขียนไว้แล้วก็มาจับเบิ่งแล้วบ่เนี่ยมือไหนมันจะออกตัวไหนมันจะออกรัฐบาลได้เพราะมันฝันหลายตัวหลาย มันออกซุมือเนาะมันก็ฝันหลายตัวเนาะ ก็เอามารวบรวมแล้วก็มันซับไพ่เบิ่งว่ามันไหนมันจะไปรัฐบาลไทยได้บ่เนี่ยมื้อสุดท้าย วันที่4เมื่อวานนี่ฝันกลางวัน61.00ฝันได้เหมือนว่าวันกลางเว้นเด้แต่มันมาออกเล่าเสยเนาะ คือว่ามันจะบอกวันนี้แต่มันออกเล่าเมื่อวานแล้วแต่ว่ามันก็ออกได้61นี่มื้อนี้ ฝันกลางคืนมื้อคืนในตัวเดียวฝันเลยนี่ นะเรียกฝัน เลขแทนมันนี่ก็16 88เลขฝันตัวเดียวตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เลขซับไพ่ ฮานอยมื้อนี้เด้อ ที่พิเศษปกติ VIP น่ะ 258 เลข 2 เลยนี่ 258 35 88 16 738 เจ้าก็กลับเอานี่ 73 78 เด้ 37 เด้ โอ้ย 83 เด้ 73 37 83 กับ 38 35 ก็ส่ำนี่ละ ฝันตัวนี้ตัวเดียว ฝันตัวนี้ตัวเดียว ก็ฝันตัวนี้กลางเว็น ฝันตัวนี้ก็ฝันกลางเว็น เลขสามตัวอีกตัวหนึ่งฝากไว้ เลขตัวเมื่อวานตัวเก่า 767 263 ซื้อสามตัวไว้พี่น้อง หามันเข้า หามันกลับมาเนาะ 767 กับ 263 เนาะ ที่สับไพ่ขึ้นกะตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ เนาะ น้อยพิเศษปกติ VIP พี่น้อง อันมื้อวานนี่สับขึ้นได้นี่ มันต้องออก เดี๋ยวมันก็จะมาออกนำหลัง มันชอบออกแบบนี้ อ้าว ขอให้ถูก ขอให้หมาน ขอให้ปัง ร้านข่อยเว้า 94 ติ มันติออกว่า 94 เอาลองติดไว้เบิ่ง ตัวนี้แหละ น้อยพิเศษปกติ VIP นะ ขอให้หมาน ขอให้ปังพี่น้อง